ต้นนี้ก็ต้นต้นโปรดพ่อเลยนี่ดูรูปเดียวกันเลยเห็นไหม
ไม่ชอบ
ปิมชอบต้นไหนปางชอบต้นนี้
ต้นไหน พิมก็ชอบต้น ไม่
อันนี้ก็เท่ดีนะอันเนี้ย
ให้เดี๋ยวป้ามีถ่ายออกไว้ให้หนูเลือกก่อนดี
มันกระเทไหมมันกระเท
พี่มีถ่าย
นี่ นี่นี่นี่
แต่ดีหนูไม่หนูไม่
นี่นี่นี่สวยไหม
สวยต้นนี้สวยมาก
นี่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 
ต้นนี้ก็สวยต้นนี้สิบสี่ภูเลยนะลูกอันแน่กดไลค์รูปตัวเอง <laughs> อ่าอันนี้ก็ชอบเลยอันนี้สิบสามภูอันนี้สิบสองภู
นี่นี่นี่ นี่นี่
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเรียงกันใช่
นี่นี่นี่
มีวินนี่เดอะพูไหม
พี่ด
ไม่มี
ี
<laughs> คนละภู
อ๋อ
หมายถึงภูภูของยิมโน
เออขอดูหน่อย
ใจเย็นๆดูด้วยกันได้ลูกดูด้วยกันได้ค่ะ
ดูนะคะ หนูอยากยิ้ม
เลื่อนสิเลื่อนค่อยๆอ๋ออยากจิ้ม
หนูอยากจิ้มมาดาดี
สลับกันนะ
หนูอยากถือ
อ่าสลับกันอ่าน้องปัง
เราไม่ให้หนูถือ
น้องปังให้พี่ปิมโอ้โหใจดีที่สุดเลยใจดี
โอ้
โอ้ย
ที่สุด น้องใจดีที่สุดเลย
ลงน้ำสระน้ำไม่ได้ลูกสระน้ำหนาวมาก
น้ำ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 
มันหนาวอ่ะ
<laughs>
น้ำมันหนาวมากก็เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้หนูเล่นน้ำในอ่างแล้วไงคะ
ไม่ใช่ไม่อยากได้น้ำ
นายอยากเล่นน้ำสระเหรอ
ในสระใช่ไหมลูก
มันเย็นมากเลยนะ
ไม่เอา
พรุ่งนี้กลางวันพรุ่งนี้ตอนกลางวันตอนเย็นไม่เล่นน้ำแล้วลูก
พ่อไม่ชอบอันไหนนะ
พ่อชอบอันนี้สองต้นนี้ พ่อชอบหมดอะมันของพ่อแต่
หนูก็ชอบหมดเลย
แต่สองอันนี้คือตัวมีอนาคต
ต้องขอตัวน้ำมันต้องขอตัวหนูก็ชอบ
อ่ะให้น้องดูบ้างเร็ว
สี่อันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็หกเจ็ด
เออ ชอบหมด
แปดเก้า
นับซ้ำอ่ะอันไหนให้น้องดูบ้างสิให้น้องดูบ้างให้น้องดูบ้างอ่ะอ่ะดูดูดูชอบต้นไม้ต้นไหน
สิบสิบเอ็ดสิบสอง เฮ้เฮ้เฮ้ ปัดตู
ปิมเบาๆลูกพี่ปิมพี่ปิมระวังตกเบบีตกนะ
ไหนเอาโทรศัพท์ยื่นให้แม่ดูซิว่านั่งดูอะไรกันอยู่เด็ก
นั่ง
ลูก
ๆยื่น
นี่นั่งนี่
ยื่นยื่นให้แม่ดูว่าดูอะไรกันอยู่
ไหนดู
ดู
ดูอะไรคะ
ดูต้นไม้พ่อ
ดู
ได้ไหมพ่อ
อ้าวไปแล้ว
อ้าวดับเลย
<laughs> ดูต้นกระบองเพชรพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้โอ้ระวังตกนะลูกปิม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 อุ๊ยหน้าจอนี้ใคร ปิม โอ้ย พ่อจะมาวิ่ง ไม่ใช่ให้เด็กๆมาแกล้งพ่อ เคลียร์ดิ
พ่อไม่ได้
ปิมลูกปิ
ปิมอย่าไปแกล้งน้อง
โอ้
มปิม
ยพี่จากไหน
โอ้โอเคงั้นพี่ลงพี่ลงพี่จะได้ไม่หงาย
แล้วก็จะออกสิ
เอออันนี้สนุกดีอ่ะไปไปเราไปบ้านนู้นกันดีกว่าไปเออเปรมลงเปรมลงครับเปรม ค่อยๆลงครับไป
โอ้มาหาแม่ละ
เราไปบ้านนู้นกันดีกว่า
โอเคค่ะโอเคค่ะ
บังเลย
ได้ค่ะ